ผมผมชอบมากเลยที่เขาเอาน้าค่อมตอนอ่อนเยาว์มาด้วยน้าค่อมตอนอ่อนเยาว์มาด้วย
แขนขวาสักสงองค์นารายณ์แขนซ้ายสักชาติราชสีห์ขาขวาหมึกสักพยัคคีขาซ้ายสักหมีมีกำลังวาอุระมกขมกลาอาควันปิตาอยู่ข้างหลังสองสี่ข้างลงอัคระณจังงังหน้าผากฝังเหล็กก้าเพชรตาแมว
ถ้าอันนี้ยังไม่อยู่แขนขวา
ฮะฮะ
คืออย่างนี้คือสักองค์ทรงละลายอันนี้ก็สักเป็นพวกนักร้องเพราะเขาเกิดมาเพื่อฆ่า
twenty-five ตบไหล่สครับ
แน่
บีบขมับเล็กโทสเปก
โอ้โห
ยืนเก๊กใส่ slot machine
นี่
แย่งซีนบอดี้สแลมกระแอมใส่ค็อกเทล
นี่
แล้วกระแทกบั้นเอวออฟปองศักดิ์ป้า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 
ถึงว่าไอ้ออฟไม่กล้ามารายการนี้เลย
ว่า ทางนี้ยังไม่ได้ส่งมุกอะไรออกมาเลยแต่เขาเก็บเอาไว้
ผมเน้นพรีเมียมผมไม่เน้นแบบกะโหลกกะลาผมไม่เน้นแบบกะโหลกกะลา
โอ้ยไม่ใช่กะโหลก
แขนขวา
ขวา
ส่งให้ใครให้วาดเลยเป็นเกลื่อน
แขนซ้าย
เป็นเกลื่อนเป็นกาก
ขาขวา
อย่าไปตรงนั้นกูไม่ได้คิดมาอย่าไปตรงนั้นกูไม่ได้คิดมา เล่นเสียงไปก่อน
ไม่เสียดาวบ้านดอนได้
เราจะปล่อยของใส่กันมากขนาดไหนเดี๋ยวรอดูเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมสายฮามาเป็นตับกับทีมเสียงดีสีปึกของเรานะฮะขอเชิญคุณนนท์และคุณนาย
คุณนาย
ครับผมกันนนท์
เบิกเลิกกันเลยทีเดียวนะครับนี่คือตัวแทนที่มีเป็นความหวังของทีมของคุณนะฮะนะฮะ
ผมผมชอบมากเลยที่เขาเอาน้าค่อมตอนอ่อนเยาว์มาด้วยน้าค่อมตอนอ่อนเยาว์มาด้วย
ตอนอ่อนเยาว์
ทำไมทำไมทำไมถึงฟันเหยินบอกเข้าไป
อ๋อผมซื้อแฟรนไชส์น้าค่อมมาครับอ๋อผมซื้อแฟรนไชส์น้าค่อมมาครับ
โอ้ มีซื้อแฟรนไชส์มาด้วย
ใครสนใจติดต่อได้ปีละสามหมื่นครับผม
แล้วเป็นคนเดียวนะเขาเขาเหมือนน้าค่อมอยู่อย่างหนึ่งอะไร เวลาใส่ face shield นะเขาจะเหมือนน้าค่อมมาก
ทำไม
หาวทีนี่ face shield แหงนอย่างนี้เลย
ยก มันยกให้
ยกยกยก
พวกคุณนะครับเราจะให้ฝั่งไหนเริ่มก่อนเป่ายิงฉุบครับพร้อมหนึ่งสองสามเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบโอเคฝั่งนี้ชนะได้ก่อน สิ่งที่เป็นแผ่น
ครับผม
พร้อมนะเริ่มครับไป
ตำรวจให้อะไร
ให้ใบสั่ง
เออเออใช่ใช่
พอแล้ว พอแล้ว พักออกไปเออ
ผมผมอยากเอาสองห่อ
อันนี้เลยอันนี้จ้านายจ๋าวันนี้
โรตีโอ้โห เป็นไงเป็นไง
เออเวลาคนจะตายแบบรวยมากๆต้องทำอะไร
ทำบุญ
คนจะตายต้องทำอะไรสมบัติเยอะ
สมบัติเยอะๆทำ
พินัยกรรม
พินัยกรรมผ่านไป
อันนี้ดูกับผู้หญิงใช้ทุกเดือน
ผ้าทำไม
นี่โอ้โหทันที
เออเวลาเราไปไหนต้องดูอะไรแผนที่
เร็วเร็ว
อันนี้เลยเออเวลาเรา present งานสมัยก่อนเราใช้แผ่นอะไร
ฟิวเจอร์บอร์ด
ฟิวเจอร์บอร์ด
บอร์ด
เออที่ที่แบบโอ๊ยโอ๊ย
จบกัน
เออเอออยู่นั่นแหละเหยียบนั่น
ฝั่งนี้อาจจะช้าไปนิดนึงนะครับฝั่งนี้ได้คะแนนเต็มๆไปสามคะแนน
คะแนนเต็มๆสามคะแนน
คู่ต่อไปคู่ที่สองของเรานะครับคุณนุ้ยคุณนิวเชิญ
เลย
เปลี่ยนโจทย์แล้วนะ
นักร้องหญิงก็ทางพี่อยู่แล้วนักร้องหญิงก็ทางพี่อยู่แล้ว
โอ้ นักร้องหญิงก็ทางพี่อยู่แล้ว คอยดูคอยดูนะฮะ
ล้อเล่นครับหยอกเล่น
อะไรอ่ะพี่นุ้ย
ไปไหว้ทำไมอ่ะ พี่พูดแล้วไม่ต้องไหว้หรอก มันก็ทางพี่อยู่แล้ว
เล่นแบบระแวงระแวง
มานี่ทีไรนะเจอใครมันจ้องดูทุกที
หมวดของพวกคุณคือสิ่งที่ยืดได้ อะไรบ้างที่ยืดได้ นะฮะ
ยืดได้
พร้อม
เหรอคะ
เริ่มก่อนเลยครับนิวเริ่มก่อนไปเริ่ม
เอาแล้ว
เร็ว
เออกันแดดกันแดดกันแดด
ล้มล้มโอเค
พูดทำไม
เสื้อ
เสื้อยืด
เสื้อ ต้องยืด
ดันกลับมาด้วย
ยืดทำไม
ก็ยืดได้ไง
เอ่อ อาหาร ทำไมวะเนี่ย
ได้ได้ได้ต่อต่อต่อ
อาหารเส้นๆไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ เออ หวยมีอะไร
ขี้มูก
น้ำมูก
ข้าวหลามยัง
เยอะ เร็วพี่นุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันทาอะไรให้ลื่นๆพระโขนง
ไม่น่า
โอ้โห ถูกต้องเลยไม่น่ายืดได้ยืดแขน
เออตะกี้เออของผู้ชายผู้ชายใช้กับผู้หญิง
อุ้ย อุ้ย ไม่ทันแล้วอย่าหยุดอย่าหยุดต่อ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 
ไม่ได้ไม่ได้
คุณแพ้ไปแล้วแต่คุณต้องตอบ
อันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ
ผู้ชาย
อันนี้น่าสนใจ
ผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชายใช้กับผู้หญิงแล้วไงต่อ
ใช้ตอนที่ปิดไฟด้วยเปิดไฟก็ได้
ความรักอ้าว
พี่บอกเลย
ไอ้นี่เหรอ
มะ มะ
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ต่อฮะ
มันเป็นอุปกรณ์ มันเป็นอุปกรณ์ยืดได้
อุ้ย เมียแจงใช้บ่อย
อ๋อลูกโป่ง
ไม่ใช่
ไปดีดอะไรตอนไฟดับ
ถุงยางอนามัย
โอ้
โป่งอะไรล่ะ อ่ะระเบิดฝั่งนี้ฝั่งนี้ได้คะแนน ฝั่งนี้ได้คะแนนมาสองคะแนนแล้วครับ
ความหวังความหวัง
ไม่ยืดสิเสื้อเสื้อเฉย
เออว่ะแต่มันก็ยืดได้
อันแรกพอพอคุณใบ้มาเนี่ยเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
บูออกมาฝั่งนี้คิดอย่างอื่นเลยนะไม่คิดเป็นโลกเลยนะ บู
ไม่ได้
มาเลยครับ มาคุณบอลครับ
ยังไม่ได้เชิญด้วย มันต้องมีการโหลดแผ่นก่อนไงอันนี้จะอยู่ดีจะมาเชิญคุณต้องบอกล่วงหน้าสองนาที
ไม่ได้
จะบ้าเลย
เมื่อกี้มาช่วยกันอุตลุดวุ่นวายเลยครับจะขึ้นมาแล้ว
ตุ้มเบง
ไหวนะไหวนะบ๊อบใส่เลยนะ สิ่งที่อยู่ในยุค เก้าสิบ
แขนซ้าย
ยัง
ลายมังกร
เล่นลีลันเหรอ
ตลก
สิ่งที่อยู่ในยุค เก้าสิบ ครับคุณบอลครับพร้อมแล้วเริ่มอะไร
แล้วใช่นี่อะไร
โทรศัพท์
โทรศัพท์
อ่านี่อะไร
นี่อะไรใบโทรศัพท์ใบ
อ่า
ซิมซิมซิม
โทรศัพท์บัตรโทรศัพท์
บัตรโทรศัพท์ถูกต้องฝั่งนี้ได้คะแนนผ่านไป
ทำไมเขาตอบให้
สิ่งที่อยู่ในยุค เก้าสิบ แล้ว
ตอบให้ได้เหรอตอบให้ได้
โซเชียลมีเดียยุคแรกเลย
ไฮไฟ
ถูกต้อง
ถูกต้องไฮไฟ อ้าวอ้าวยุค เก้าสิบ นะยุค เก้าสิบ
ตอบเองอย่าให้เขาตอบสิอายเขา
เจเจเจตลิน
ไม่ใช่เนี่ย
แรปฮิปฮอป
ฮิปฮอปอะไรเนี่ย
ปากเลี้ยงโยโย
โย
เออ
โย
เออ
โยคะ
โยโย่โยโย่
โยโย่ถูกต้องไปฝั่งนี้ได้
เฮ้ยทำไมเขาตอบไม่ได้นะ
ฝั่งนี้ได้
ใจดีจังเลยอะ
โซเชียลมีเดียแชทแชทยุคแรก
เอ็ม เอส เอ็น
เอ็ม เอส เอ็น ถูกต้องเอาแล้ว
อะไรวะ
ลูกข่าง
ลูกข่างถูกต้องดันไปดันไป
ขยันตอบให้
ขยันตอบ
โอ้ยโอ้ย
อะไรอะไรไป
อ่าระเบิดฝั่งนี้ฝั่งนี้ได้คะแนนได้อะไรใบนี้ใบนี้ใบได้อะไรได้อะไร
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงออกมา
ไมโครโฟน
ร้องเพลงออกมาขาย
เทป
เทปเขา
เทป
เออเขาเก่ง
เนี่ยฉลาด
เนี่ยคุณเก่ง
ทีเออทีของเขาแล้วเราตอบเร็วไง
คุณเก่งขนาดคุณทำคะแนนให้กับฝั่งนี้เยอะมากต้องขอบคุณมาก
อะไรครับเนี่ย
โยโย่มันยาก
เออแปลกนะก็นั่งแข่งกันทีมเราคะแนนก็ได้น้ำลายก็บูดคะแนนก็ได้น้ำลายก็บูด
อย่าว่าแต่คุณเลยครับผมก็เหมือนกันฮะผมพูดอยู่คนเดียวเลยอ่ะครับฝั่งนี้ได้ไปอีกสามคะแนน
ตอบเร็วเลยของ
และต่อจากนี้ไปคุณผู้ชมครับหัวหน้าทีมของเราจะได้เจอกันแล้วนะครับ ขอเชิญคุณว่านและคุณแจ๊ด ต่อจากนี้ไปจะเป็นหมวดหมู่ ชื่อรายการช่องสาม
โอ้โห ไปเลย
เยอะแยะมากมายสบายมาก
ไอ้นั่นเขายืนแอคเพื่อ
สมาธิสมาธิหัวหน้าทีมให้ดูเกงขามหน่อย
คุณแจ๊คคุณพร้อมไหมครับ
สูงกว่าโต๊ะหน่อยนึง
พร้อมมากครับ
ถ้าพร้อมแล้วผมจะบอกเริ่มแล้วนะ
ยินดี
จะไปแล้วนะ
ยินดีเสมอครับคุณวิลเลียมวิลเลียม
แจ๊ดอะวิลเลียมชื่อพ่อวิลเลียมชื่อพ่อกู
พูดผิดมันไปตรงกันพอดีดิผมจะบอกวิลลี่นั่นแหละ
ไม่ได้พูดผิดกู หยอกล้อเล่นพร้อมแล้วเริ่ม
อ่าสมัยก่อนพี่หมูแหม่ม แล้วก็อ่าพี่รถเมย์
พระรามสี่ อะไรอ่ะตลาดสดพระรามสี่
ถูกต้อง
เออมาแล้ว
ผู้ชายเยอะๆมาให้ผู้หญิงคนเดียวเลือก
ท่านชายอะไรนั่นเหรอ
ท่านชายจุฑาเทพท่านชายจุฑาเทพ
ไม่ใช่รายการเล่นละคร
เล่นมีเอาเล่นมีเอา
เออเล่นมีเอาเดินไป
โอ้จุฑาเทพ
พี่บอกท่านชายมาก่อน
นั่นมันละครเข้ารายการ
หมอลิงฟันทิ้ง
สิบสองราศี
เออ
เอ็น่ะ
พี่นีโน่กับป๋าเทพเลย
โอ้โห
ซุปเปอร์คีซุปเปอร์คี
มาสเตอร์คีมาสเตอร์คี
มาสเตอร์คีถูกต้อง
ซุปเปอร์คี พี่ม้าพี่ชมพู่
สามแซ่บ
สามแซ่บครับถูกต้อง โอ้โหสุดยอด
ทวายไลท์โชว์พิธีกร
ต่อยไตรภพ
ต่อยไตรภพ
เอาอาหารมาชิม
ครัวคุณต่อย
ครัวคุณต่อย
เราไม่เร็วเหมือน
ตัวแต่ไปแอคไอ้เจ๊
เสียเวลาตรงแอคเนี่ยพี่รู้ไหมเนี่ย
ชอบแอค
ทำไมตัวอ่อนขนาดนี้
คะแนนไม่ต้องสนเอาเท่ไว้ก่อนคะแนนไม่ต้องสนเอาเท่ไว้ก่อน
โอ้สุดยอดเลยสามารถโค้งได้ขนาดนั้นนะครับ
เลย
ฝั่งนี้โดนระเบิดไปฝั่งนี้ครับได้คะแนน